วันนี้เอานี้มาให้ดูอันนี้เขาเรียกว่า Jordskokker Jordskokker เขาไปทำอะไร เขาเอ่อคนเดนมาร์กเขาจะนิยมเอาไป อบเอาไปทำ puré หรือว่าเอาไปทำซุปมันเป็นมันชนิดนึงต้นมันก็จะเป็นแบบนี้เวลาเพื่อนๆไปขับรถตามทุ่งนาอะไรเงี้ยก็จะเห็นมันจะเป็นต้นแบบนี้แล้วก็จะรู้เลยว่าเอออันเนี้ยมันต้น jordskok หัวมันก็จะก็เป็นหัวแบบนี้ รู้สึกว่าที่เมืองไทยก็มีนะแต่ว่าหัวมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ถ้ายังไม่เคยทำเอาไปประกอบอาหารไปทำอาหารอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลักการจำเทคนิคการจำคือสองอย่างที่ควรต้องจำ ก็คือ มันจะเค็มเร็วเพราะฉะนั้นอย่าใส่เกลือเยอะเท่ากับเราใส่เกลืออย่างอื่นถ้าเราใส่เกลืออย่างอื่นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ประมาณสัก เอ่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เพราะว่ามันมันเค็มเร็วพอมันเค็มเร็วแล้วมันมันแก้ยาก แล้วมันรสชาติมันก็จะ มันจะไม่อร่อยเลยมันก็คือก็เค็มอ่ะเค็มแต่บางทีบางอย่างเค็มมันก็แก้ได้นะแต่ว่ามันคือคืออันนี้มันเข้าเนื้อไปเลย แล้วอย่างที่สองคือ ถ้าเราปอกเปลือกมันจะดำ เหมือนกับอะไรที่เมืองไทยของเรา หัวปลีอะไรเงี้ยเพราะมันได้รับออกซิเจนเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาไปแช่น้ำไว้ แต่ที่สำคัญคือเรา เออ อย่าเพิ่งทำมันก็คือถ้าเราจะจะอบเนี้ย หรือว่าอะไรก็ช่างหรือว่าจะไปทำซุปโอเคปกติถ้าสมมติว่าเราปอกเปลือกก็คือเราจะไปทำซุปเพราะว่าเราต้องการให้มันมีสีสวยเนาะก็ก็อย่าเพิ่งปอกแต่บางทีก็คือ เออเอาไปอบก่อนค่อยไปทำซุปมันก็อร่อยเหมือนกันโดยที่ไม่ต้องปอกเปลือกเราก็หั่นครึ่งหรือว่าอะไรก็ ก็ได้หรือว่าต้มก็ได้แล้วก็ค่อยแกะออกก็ก็ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนเนาะมันไม่เหมือนกัน แล้วแล้วแต่ละครัวมันก็อาจจะทำไม่เหมือนกันแล้วแต่เมนูของใครของมันเนาะเออสูตรของใครของมันแต่ว่าคือคือหลักจำง่ายๆที่เรารู้แน่ๆก็คือมันดำต้องใส่น้ำถ้าเอาไปทำชิปส์ ก็ต้องเป็นต้องทำฝานให้มันเท่าๆกันไม่งั้นมันก็จะจะดำอันนึงก็อาจจะแบบว่าไหม้อันนึงก็อาจจะยังไม่สุกเนี้ยนอกจากว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบว่า rustig rustig ก็คือคล้ายๆบอกหยาบๆหยาบๆเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันก็ก็ชอบเหมือนกันแล้วแต่คนชอบเพราะว่าการที่แบบว่าอันนึงแข็งอันนึงอ่อนอันนึงนุ่มอันนึงกรอบเงี้ยมันมันจะมันจะดีเพราะว่าการทำอาหารองค์ประกอบก็คือมันต้องมีหลายๆรสชาติเงี้ยแบบว่าเออกรอบบ้างแข็งบ้างเออนุ่มบ้างอะไรเงี้ยเนาะมันทำให้ เออ ไม่เบื่อเวลาเรากิน มันให้ทำให้เออมันตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาความรู้สึกว่าเออ เซนส์ของเรามันมีมันสนุกอย่างเงี้ย นอกจากนั้นเขาก็ไปทำสลัดได้แล้วแต่สลัดก็ทำได้แต่ว่ามันแค่มันจะดำเร็วเท่านั้นแหละอาจจะเอาไปแช่น้ำมะนาวหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ารสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่ว่าถ้ารสชาติตรงนั้นมันก็อร่อยเหมือนกันก็คือความเอ่อการการผสมผสานรสชาติเนี่ยเอ่อก็ก็แล้วแต่ เราก็ลองผิดลองถูกไปเพราะว่ามันไม่มีอะไรผิดหรอกขอให้มันอร่อยขอให้ผสมกันเรียบร้อยแล้วมันอร่อย ไม่มีกฎว่าต้องถ่ายสายนี้อันนั้นอันนี้อันนั้น นอกจากว่าจะเป็นจานที่ว่ามันเป็นอาหารคลาสสิกหรือว่ามันเป็น เอออย่างเช่นส้มตำเนี่ยเราก็รู้ว่ามันต้องใส่มะละกอใช่ไหมล่ะเออก็คือทำนองนี้แต่ว่าถ้าเป็นอาหารทั่วๆไปเงี้ยโดยโดยที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงก็คือใส่อะไรก็ช่าง ก็คือ fantasy full หมายถึง ใช้จินตนาการขอให้อร่อยเนี่ยโอเคเนาะ